วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างทางของน้ำตกโตนไพรที่จังหวัดพังงานะคะ ดูว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนในการขึ้นไปชมน้ำตกข้างบน ต้องขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆ ไม่ควรพลาดเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงที่ทางเข้าของเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกโตนไพรนะคะ ระหว่างทางเริ่มต้นเนี่ยเออมันก็จะมีป้ายบอกตามต้นไม้ต่างๆนะคะ ว่าคือต้นนี้ต้นอะไรเผื่อเด็กรุ่นหลังนะคะ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้จักเหมือนกันก็คือมารู้จากป้ายตรงนี้ และระหว่างที่เราเดินกันไปเรื่อยๆนะ เราก็จะสังเกตเห็นลำธารเล็กๆทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นน้ำที่เขาไหลมาจากทางด้านบนเลยนะ ขอบอกว่าแบบค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงน้ำไหลเนี่ยแบบมันรู้สึกแบบมันมันฮีลใจมากเลยทุกคนที่แบบว่าคนที่ชอบชอบรักธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเออแบบฟังเสียงเล็กๆน้ำไหลไปเรื่อยๆ มันดูแบบมีสมาธิมากนะคะ แล้วก็ข้างทางแล้วก็ได้มองดูต้นไม้เรื่อยๆนะเออแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปนะคะเออมันก็จะมีเป็นแบบลำบากบ้างสบายบ้างนะคะ ก็นี่ค่ะ แล้วก็เดินลงไปเลยนะ คือถ้าใครมาตรงนี้เนี่ยทุกคนดิฉันคิดว่านะ ทุกคนต้องมีแวะบ้างละค่ะ เพราะว่าบรรยากาศตรงนี้มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะคะ แล้วก็หินที่เราอยู่ด้านข้างเนี่ยเราสามารถเดินลงไปได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่รองเท้าที่แบบว่าเออลุยน้ำได้ก็คือลงไปถ่ายรูปได้สบายๆเลยนะ และถ้าเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาในส่วนของที่เป็นรากต้นไม้เยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันสมบูรณ์จริงๆนะคะ แล้วก็เราจะเลียบลำธารไปอย่างนี้เลยค่ะ คือตรงนี้ก็อาจจะเดินให้ระวังหน่อยนะคะ ไม่งั้นก็สะดุดรากไม้หน้าคว่ำได้นะ และก็ถ้าเราเดินมาเรื่อยๆลึกเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นต้นไม้ที่มีความใหญ่โตนะคะ เราจะสังเกตได้จากรากของเขานะ ซึ่งฐานของมันเนี่ยจะจะกว้างมากเลยนะคะ อันนี้แบบต้นโอ้โหแบบคือสูงจริงๆเลยนะ อืม แล้วแถวนี้ก็คือเย็นเย็นมากเลยทุกคน เดินมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นจุดที่ว่าเดินสบายมานิดนึงนะ แต่มันจะมีความขลังอยู่นิดนึง เพราะว่ามีศาลอยู่ด้านหน้าจ้ะทุกคน สังเกตเห็นไหม คือแบบเวลาเดินเนี่ยคือต้องแบบทำให้ตัวเองเหมือนเป็นคนดีหน่อยนะ แบบว่าเดินในอาการที่แบบสำรวมเดินดีๆ เผื่ออะไรมาแกล้งเรา เราก็ไม่รู้นะเออ แต่จะบอกว่าเดินช่วงนี้มันรู้สึกว่าเย็นหลังแวบๆแปลกๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นไหมนะ หรือว่าเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะ เราก็เลยแบบต้องรีบจ้ำค่ะ จ้ำจ้ำไปเรื่อยๆให้มันเร็วๆให้มันพ้นๆไปช่วงนี้นะ ค่ะเรายังคงมุ่งหน้ากันไปต่อนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นน้ำตกกันเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะขอบอกเออแล้วก็ระหว่างทางเราก็จะมองป้ายพวกต้นไม้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เดินมาสักหน่อยนะคะ ก็จะเห็นทางลงแบบนี้เลยนะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ มันจะมีที่นั่งเนี่ยเออตรงด้านหน้านะ มาถึงตรงนี้แล้วนะ เราอยากจะบอกกับทุกคนว่าเนี่ยเออถ้าเกิดใครเดินมาเหนื่อยเหนื่อยอะไรตรงเนี้ยตรงนี้คือที่พักที่ดีที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นที่นั่งยาวอย่างนี้ เพราะว่าตรงอื่นมันจะไม่มีแบบนี้เลยมีแต่โขดหินอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เราสามารถนั่งพักเหนื่อยดื่มน้ำอะไรได้นะคะ แล้วก็เดินไปต่อได้ หลังจากที่เราพักหายเหนื่อยแล้วนะเออเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นแบบรากใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือความอุดมสมบูรณ์ของเขาคือเยอะจริงๆเลยนะคะแล้วเราก็จะเห็นรากที่มันค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ จากตอนด้านหน้าที่เรามาเนี่ย เนี่ยทุกคนลองดู คือบรรยากาศตรงนี้คือมันจะเย็นเย็นสบายมากเลยนะ เราว่าต่อให้เส้นทางที่มันมีรากขวางอย่างนี้เยอะๆนะ ก็ไม่ถึงกับว่าจะเดินลำบากสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือยังถือว่าเดินสบายมากเลยนะทุกคน แต่ถ้าเราเห็นหินแบบนี้เออก็รู้สึกว่ามันจะเดินลำบากหน่อยนะคะ แต่ก็ใช้ความระมัดระวังค่ะ มันไม่ยากสำหรับคนที่จะมาเดินท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ ถัดจากตรงนี้นะ เดินมาอีกหน่อย เราก็จะสังเกตเห็นน้ำตกเล็กๆ อยู่ตรงทางขวามือนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นในความงามตรงนี้ก็คือว่าเราจะเห็นรากฝอยของต้นไม้เนี่ยเต็มเป็นแพเลยนะ เออ แล้วเราก็ดูแบบว่า โอ้ เนี่ยมันดูชุ่มฉ่ำมากเลยอะทุกคนแบบไปกดตรงนี้คือมันมันแน่นมากเลยนะ คือแบบดูแบบรากมันแบบผสานกันจนมันจะเป็นดินเป็นแผ่นเดียวกันแล้วอะเออ แล้วก็มีน้ำอย่างนี้ มันก็ทำให้เราได้เห็นนะคะว่ารากพวกนี้เนี่ยมันเป็นการช่วยชะลอระดับความเร็วของน้ำให้มันไหลลงมาช้าๆ ซึ่งก็ดูสวยนะ เป็นน้ำตกเล็กๆ จากนั้นก็เดินต่อไปค่ะ เราก็จะเห็นนี่เห็นไหมทุกคน รากต้นไม้ที่มันใหญ่ เนี่ยคือใหญ่จริงๆเลยนะ นี่ยังมีใหญ่กว่านี้อีกนะข้างในเนี่ย เออ อันนี้ไม่รู้จะถ่ายเห็นไหมนะ เดี๋ยวเดินดูไปก่อนค่ะ เออ ตรงนี้ก็คือเริ่มเดินสบายแล้ว เพราะมันเป็นป่าไผ่นะ เนี่ยใครจะลงมาเล่นน้ำตรงส่วนนี้ก็คือเล่นทางซ้ายมือนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเริ่มเข้าใกล้น้ำตกเข้าไปทุกทีแล้วนะ แล้วก็เราจะเห็นต้นไม้ที่มันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกทีนะ ทุกคนนี่ดูสิ โคตรสุดยอดเลยอะ แบบเออเนี่ยทุกคนได้เห็นแล้วนี่คือมันต้นใหญ่มาก รากก็ใหญ่ใหญ่จริงๆ นี่เราเริ่มเห็นน้ำตกแล้วนะ ปลายๆแล้ว เออเดินมาเดินมาค่ะทุกคนเดินมา จะว่าไปแล้วมันก็เหมือนกับถึงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนี้คือด้านฐานข้างล่างแล้วนะ นี่เราจะเห็นป้ายตรงนั้นแล้วทุกคน นั่นคือเราถึงแล้วนะคะ แล้วก็เราจะเห็น โอ้โห น้ำตกที่แบบสวยงามมากเลยนะ แบบด้านหน้าคือมันก็ใหญ่นะ เออ หลายคนคือขึ้นมาเล่นบนนี้เลยนะ นี่เราให้ถือว่าเราถึงแล้วนะคะ น้ำตกโตนไพร
นี่ถ้าเราซูมมาอย่างนี้นะ เอ้ย สวยอ่ะ ให้ดูรอบๆ เย้ โอ้จอดมันเยอะมาก หกร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ถึงตรงนี้จนได้นะคะ ซึ่งเดินไม่เหนื่อยเลย ขอโทษที่คิ้วไม่มี เฮ้ย ดูดิ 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 ดีจัง
สำหรับวันนี้เราก็ถือว่าเราได้บรรลุ ตามล่าหาวิวของน้ำตกโตนไพรแล้วนะคะ ก็ถือว่า ระยะทาง หกร้อยห้าสิบ เมตร ที่ทุกคนดูกันมาตั้งแต่ต้นนี้มันคือแค่ หกร้อยห้าสิบ เมตร แต่เราเดินนี่คือเหมือนเหมือนเป็นกิโลนะขอบอกทุกคน แต่ว่าอาศัยที่ว่าเราได้ดูข้างทางอ่านอะไรไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้ไม่เหนื่อยมากนะคะ ก็แค่ว่าเซฟพลังงานได้ คนแก่ก็สามารถเดินมาได้นะคะ ที่เราเห็นเดินสวนกันมาเนี่ยมีคุณยาย แปดสิบ ก็มีนะทุกคน แล้วก็ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาสวนกันตอนที่แถวๆเอ่อ ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกอบอุ่นในการขากลับนะคะสำหรับวันนี้ก็ อยากให้ทุกคนได้ชมภาพที่ประทับใจอย่างนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า